ค่ะรุ่นนี้นะคะ XL-T สี่ประตูนะคะ ออกรถศูนย์บาทนะคะ กับ Ranger XLT ออกรถศูนย์บาทค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับ ฟอร์ดแต่งซิ่ง by แอมมี่ นะคะ วันนี้นะคะแอมจะมารีวิวนะคะ Ranger รุ่น XLT นะคะ คันนี้นะคะโปรโมชั่นออกรถศูนย์บาทนะคะ ราคานะคะ XLT คันนี้นะคะเป็นเกียร์อ่าออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะคะ ค่ะ แอมนะคะจะมารีวิวนะคะ กับคันนี้นะคะว่ามีจุดเด่นอะไรกันไปบ้างนะคะ กับรถเดิมๆนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า สามร้อยแปดสิบห้า แรงบิดนะคะ กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าของเราเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ระบบนะคะเป็นระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมไฟตัดหมอกนะคะ ระบบนะคะเป็นอ่าระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติเช่นกันนะคะ ล้อนะคะเป็นล้ออัลลอยนะคะ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ พร้อมยาง สองหกห้าทับหกห้า นะคะ ขอบ สิบเจ็ด ค่ะกระจกมองข้างนะคะ พับด้วยไฟฟ้าค่ะค่ะ ด้านหลังกระบะของเรานะคะ เราก็จะมีแม็กไลเนอร์ให้นะคะ ค่ะ กระบะของเรากว้างลึกนะคะ เหมาะกับการบรรทุกนะคะ บรรทุกของได้มากค่ะ ค่ะ คันนี้นะคะ มีสัญญาณเตือนระยะถอยหลังนะคะค่ะ เดี๋ยวแอมนะคะจะมาชมภายในนะคะ ภายในของเรานะคะ อุปกรณ์ภายในนะคะ พวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัย power นะคะ ผ่อนแรงด้วยไฟฟ้านะคะ หน้าต่างปรับไฟฟ้านะคะ พร้อมระบบเปิดปิดแบบสัมผัสเดียว ด้านคนขับนะคะ ไฟส่องสว่างนะคะ ภายในห้องโดยสารนะคะ ระบบปรับอากาศเซ็นทรัลล็อกนะคะ ช่องต่อไฟนะคะ สิบสอง โวลต์ค่ะ เครื่องเสียงนะคะ เป็นวิทยุพร้อมช่องต่อ เอ ยู เอ็กซ์ และ ยู เอส บี นะคะ ระบบเชื่อมต่อบลูทูธค่ะ ความปลอดภัยของ Ranger คันนี้นะคะ รุ่น XLT นะคะ มีถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ ระบบป้องกันล้อล็อกนะคะ เอ บี เอส นะคะ และระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี นะคะ ระบบ XLT คันนี้นะคะ เป็นระบบกุญแจนิรภัยนะคะจอของเรานะคะ เป็นจอ Android นะคะ หัวเกียร์ XLT คันนี้นะคะ ก็เป็นหัวเกียร์แบบหุ้มหนังนะคะ เบาะภายในของเรานะคะ ก็จะเป็นสีดำหุ้มหนังเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับ Ranger รุ่น XLT คันนี้นะคะ เครื่องยนต์สี่สูบนะคะ ขนาด สองจุดสอง ลิตรนะคะ พร้อมเทอร์โบแปรผันนะคะ ที่ถูกยกระดับขึ้นของ Ford นะคะ Ranger มาพร้อมนะคะ ขุมพลังและแรงบิดที่เพิ่มขึ้น เพื่อให้คุณพิชิตความท้าทายในทุกๆงานค่ะ แรงม้านะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอมมี่ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้อ่าเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ กับออกรถศูนย์บาทมีอยู่จริงค่ะ